สวัสดีครับผมร้านบางดุลนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่อไก่นะครับอุปกรณ์ต่อไก่ป่านะครับที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างมันจะมีไม่กี่ชิ้นเนี่ยนะครับจะมีบ่วงมีหลักมีตอดมีเชือกนะครับเดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่อันดับแรกก่อนนะครับอ,อันดับแรกนะครับ จะเป็นบ่วงที่ดักนะครับบ่วงที่ดักบ่วงที่ดักตัวนี้นะครับ31หลักนะครับหลักกาวานนนะครับพันหลักเรียบสีน้ำตาลห่วงเลข8ห่วงเลข8เป็นห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลืองอต่อสายเอนแบบมีห่วงล็อกล็อกขานะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ จะเอ็นล yup. ็อกขานะครับดูพันหลักครับพันหลักเรียบเลยนะครับสวยงามนะครับอ่าพันหลักเรียบนะครับมันจะดูสะอาดตานะครับงานมันละเอียดงานละเอียดนะครับพันหลักเรียบนะครับพันสองรอบนะครับพันสองรอบอ่าสวยนะครับสวยสีใบไม้แห้งนะครับสีใบไม้แห้งตัวนี้สาเหลนะครับไอตัวนี้ ไอตัวนี้20หลัก40บ่วงนะครับเป็นหลักกาวันไหนอ่พันหลักสีใบปไม้แห้งนะครับต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกห่วงทองเหลืองนะครับ20หลัก40บ่วงนะครับยาว3เมตรบ่วงพีเสื้อนะครับดักไก่เอาไว้ล้อมไก่นะครับตัวนี้อ่าแล้วก็หลักไก่นะครับหลักไก่ อ่าแล้วก็เชือกผูกขาไก่แบบถักนะครับแบบถักทั้งเส้นนะครับเอาสี่เส้นมาถักกันนะครับแล้วก็ตอดเป่าตัวเมียทองเหลืองนะครับเป่าให้ฟังครับนี่คือตอดเป่าตัวเมียครับเรียนแบบไก่ตัวเมียนะครับส่วนอุปรกรณ์เสริมนะครับหมวก ลายพรางนะครับเดินป่านะครับเอาไว้ไปต่อไก่นะครับแล้วก็เอาไว้ใส่ไก่นะครับกระเป๋ากระเป๋าใส่ไก่นะครับใครที่สนใจอยากไปต่อไก่สนใจชิ้นไหนของร้านบางดุลโทร0937730398นะครับหรือว่าจะเข้าไลนา์ก็เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับอุปกรณ์เนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องอูน รับของก่อนนะครับรับของก่อนค่อยจ่ายตังค์นะครับอ่าแล้วก็ใครที่อยากได้เยอะๆก็มีตลอดทั้งปีนะครับไม่ขาดไม่ขาดนะครับของมีเยอะนะครับของมีเยอะโอเคครับใครที่อยากได้ก็ลองสอบถามกันได้ครับสวัสดีครับ